กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูแกงหวายสด มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหวายสดเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะต้องนำหวายนะคะ มาปอกเปลือกแบบนี้นะคะ ออกให้หมดก่อนนะคะ เราก็จะปอกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดครบหมดเลยนะคะ เมื่อปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ก็นำหวายที่ปอกเปลือกเรียบร้อย แล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปต้มค่ะ มาเริ่มปรุงน้ำแกงกันนะคะ น้ำแกงเนี่ยก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องต้มยำนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ ต่อมาก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ แล้วก็ใส่หวายสดหน่อไม้สดที่ต้มแล้วลงไปค่ะ ใส่ผักต่างๆนะคะ ก็จะเป็นฟักทองนะคะ แล้วก็เห็ดป่าค่ะ อันนี้ก็ตามใจชอบเลยนะคะ ว่าใครชอบผักชนิดไหนนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็โรยด้วยใบแมงลักใบย่านางนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ